สวัสดีครับ ปี้น้องอาวอาทุกท่าน มาแล้วครับ มาแล้วครับ กับช่องสุพจน์ 3P Channel กิ๋นจะใดหื้อลำ กิ๋นจะใดหื้อม่วน มากิ๋นด้วยกั๋นได้เลย นี่ ง่ายๆ เลยครับ ตื่นขึ้นมาวันนี้ <laughs> กะเพรา กะเพรา กะเพราทะเล มีไข่ดาวด้วย ไข่ดาวด้วย กะเพราทะเลรวม ผมเลยจะราดน้ำซุปให้หน่อยนะ น้ำซุปราดให้หน่อย ให้มันนี่นะ ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ มา ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมด้วยนะครับ กับช่องสุพจน์ 3P Channel กิ๋นหื้อลำ กิ๋นหื้อม่วนครับ มากิ๋นเซาะอะหยังหาลำๆ มากิ๋นด้วยกั๋นได้เลยวันนี้นะ มา จัดไปกำแรกเลย ปลาหมึกครับ ปลาหมึก ไป กำแรกจัดไปเลยกะเพราปลาหมึก เป๋นทะเลรวมครับ ง่ายๆ เลย มีปลาหมึก กุ้ง อย่างลูกชิ้นทะเล <laughs> ลูกชิ้นทะเล มีไข่ดาวด้วยเนาะ ผมต้องจ่ายครับผู้ชม เจอปลาหมึกละ หาอย่างลำๆ มากิ๋นด้วยกั๋นครับ เจ้านี่ <laughs> ก๋ำลังตื่นมาพอดีครับ เจ๊าฝนตก ตกแท้ตกว่า นี่ตื่นมาก็จัดเลยนี่ <laughs> น้ำซุปครับ โต๊ะน้อยมันมีตี้วาง กุ้งสองตั๋วนะ จัดหื้อกั๋น จัดหื้อตั๋วเนาะ <laughs> มาครับ กะเพราทะเลรวม เต็มจาน เต็มจานเลย ลืมบอกไป มันมีพริกเป๋นเม็ดครับ นี่ดำๆ นี่เป๋นพริกเผา มันมีเป๋นเม็ดก็เลยใส่พริกเผาไปเลย แซ่บๆ เหมาะครับ เหมาะขนาดเนี้ย เต็มปากเต็มคำได้ขนาดปะ หัวไชเท้า ก่ำลังตื่นครับ แต่ตื่นเที่ยงนะ <laughs> เหมือนนึ่งเยียะก๋านต่อครับ ไป เยียะก๋านเดิ็กครับวันนี้ บ่ต้องอู้หลายเด้อ อยากเข้า วันนี้ทำงานกะดึกครับ เข้า 4 ทุ่ม ไป ปิดท้ายครับ ปิดท้ายด้วยกุ้ง กุ้งสองตั๋ว <laughs> เปิดประเดิมครับ ประเดิมด้วยกุ้งแล้วปิดท้ายด้วยกุ้ง เรียบร้อยครับ เสร็จลุล่วงไปด้วยดี <laughs> กะเพราทะเลรวม น้ำซุปให้หน่อย ไป ก็มีอย่างแล้วเนาะ เดี๋ยวฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมเด้อ กับช่องสุพจน์ 3p Channel ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย มีอย่างผิดพลาดก็ตำหนิบอกกันได้นะ อันเต้าอี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าเนาะ กันนี้อี้ก่อน สวัสดีครับ